อ่ะไปดูต่อกันในข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 โจทย์บอกว่านะครับกราฟเปรียบเทียบค่าเงินบาทครับเนาะกับเงินดอลลาร์นะครับในช่วงเดือนเมษาถึงเดือนกันยายนดังนี้ครับแล้วก็ให้กราฟของเรามาเป็นกราฟที่แสดงค่าเงินบาทที่มันขึ้นขึ้นลงลงยิกยิกยักยักแบบนี้ โจทย์ถามว่าจากข้อมูลต่อไปนี้ถ้านำเงินบาทไทยไปซื้อเงินดอลลาร์สหรัฐข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อหนึ่งบอกว่าถ้าซื้อในวันที่ 1 สิงหาแล้วขายก่อน 1 กันยาจะได้กำไรแน่นอน เราไปดูกันนะเราไปซื้อขายช่วงไหน เราซื้อช่วงนี้น้องครับ แล้วเราขายช่วงนี้จะบอกได้กำไรอย่างแน่นอน แน่นอนจริงเหรอ ปรากฏว่าเราซื้อราคาประมาณนี้การที่เราจะขายได้กำไรคือเราต้องขายในลักษณะที่มันสูงกว่าที่เราซื้อมาถูกปะนั่นแปลว่าคุณครูครับในช่วงนี้จะเห็นว่ามันมีบางช่วงเท่านั้นที่สูงกว่าก็คือช่วงแค่นี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยสังเกตเห็นไหมมืดดำมืดบอดมากดิ่งเลยครับน้อง อันนี้ขาดทุน นั่นแปลว่าการซื้อขายตามลักษณะโจทย์กอไก่เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะได้กำไรอย่างแน่นอน มันก็อาจจะได้กำไรแต่โจทย์ใช้คำว่าแน่นอน ซึ่งคำว่าแน่นอนเนี่ยไม่น่านำมาใช้เลยน้องครับ ดังนั้นข้อนี้ไม่น่าใช่ ไปดูข้อ 2 ครับน้องครับ ถ้าซื้อในวันที่ 1 พฤษภาคมไปอ่านก่อนนะ 1 พฤษภาคมตรงนี้ และขายช่วงก่อน 1 มิถุนายน ตรงนี้จะบอกได้กำไรอย่างแน่นอน เหรอ เหรอ ไม่แน่นอนหรอก มันก็จะมีบางช่วงที่ได้กำไร บางช่วงที่ตกต่ำแล้วทำไมลูก ขาดทุนอย่างเงี้ย นั่นแปลว่าคำว่าแน่นอนใช้ ไม่ได้น้องครับคำว่าแน่นอนใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้2จุดแล้วครับน้องครับ ใช้ไม่ได้ครับ ข้อ 1 ไม่ใช่ข้อ 2 ไม่ใช่ไปลุ้นข้อ 3 กับข้อ 4 กัน ข้อ 3 บอกว่าถ้าซื้อในวันที่ 1 กรกฎาคม 1 กรกฎาคม ตรงไหนล่ะ ถ้าซื้อ ในวันที่ 1 กรกฎาคมแถวๆนี้ และให้ขายก่อน 1 สิงหาคม ขายก่อนวันนี้ จะได้กำไรอย่างแน่นอน แน่นอนปะสังเกตทุกจุดหลังวันที่ 1 กรกฎาคมเกิดอะไรขึ้น เกิดการสปาตาโปโอ้โหกราฟโอ้โหกราฟโอ้โหกราฟขึ้นตลอดเลยนะอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างแต่ในการลงของเขาก็ไม่ลงต่ำกว่าทุนน้องครับไม่มีการลงต่ำมากกว่านี้เลยนะนั่นแปลว่าคุณครูครับข้อ3เนี่ยเป็นข้อที่กล่าวถูกต้องแล้วครับได้กำไรอย่างแน่นอนเพราะนั้นใครอยากจะรวยต้องศึกษาการอ่านกราฟตลาดหุ้นแบบนี้ให้ดีนะจ๊ะตอบช้อยที่3จ้าสบายๆข้อนี้ผ่านนะ easy ไปดูข้อ 7 กันนะครับข้อ 7 บอกว่าในการทำขนมชนิดหนึ่งต้องใช้น้ำตาลทรายแดงมากกว่าน้ำตาลทรายขาวอ่ะแดงกับขาวโอเคไหม แดงมากกว่าขาวอยู่17กิโลกรัมถ้าค่าเฉลี่ยของน้ำตาล2ชนิดคือ 32.5 กิโลกรัมต้องใช้น้ำตาลทรายขาวในการทำขนมทั้งหมดกี่กิโลกรัมโอ้พระเจ้า เขาบอกว่าแดงมากกว่าขาวอยู่17นั่นแปลว่าถ้าเกิดขาวมี A กิโลกรัมแดงจะมี A บวกไอ้ลูก A บวก17นี่คือปริมาณน้ำตาลทรายที่เราเขียนเป็นอัตราส่วนในรูปของตัวแปรก่อนทันปะซึ่งโจทย์ข้อนี้ถ้าเกิดน้องเข้าใจในเรื่องของสมการเบื้องต้นมันจะ easy มากเลยครับน้องครับโอเคปะน้ำตาลทรายขาวไม่รู้มีกี่กิโลกรัมกำหนดให้มี A กิโลกรัมน้ำตาลทรายแดงมากกว่าขาวเห็นไหมแดงมากกว่าขาวอยู่17น้องก็เอาเนี่ย A บวก17ไงขาวมันคือ A แดงมากกว่าขาวก็เอาขาวบวกเข้าไปอีก17จะบอกค่าเฉลี่ยของ2อันเนี้ยคือ 32.5 คำว่าเฉลี่ยคืออะไร เอาไปดูกัน ค่าเฉลี่ยคือ x bar น้องครับ ซึ่ง x bar จะมีค่าเท่ากับการเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูล นั่นแปลว่าน้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันมี A อยู่ A บวก17กิโลกรัม น้ำตาลทรายขาวมีอยู่ A กิโลกรัม จับมันมาบวกกันแล้วหาร2น้องครับ มันต้องมีค่า 32.5 กิโลกรัม ตรงนี้น้องคำนวณได้เลยน้องครับ แก้สมการดิ2จากหารย้ายขึ้นไปกลายเป็นคูณ5 1 5 5 2 10 ใส่0ทด1ครับ2 1 2 2 2 4ทด1กลายเป็น5ครับ3 1 3 3 2 6กลายเป็น65ครับนั่นแปลว่าคุณครูครับ a บวก a จะกลายเป็น 2a 2a บวก17จะมีค่า 65.0 แก้สมการต่อ17จากบวกย้ายไปกลายเป็นลบน้องจะเหลือ 2a มีค่าเท่ากับ ลบกันลูกครับ15ลบ7 15ลบ7เหลือ8ใช่ปะดึง5เอ้ยไม่ใช่ดิ5ลบ1 5ลบ1เหลือ4ไม่ใช่ดึงลงมานะดึงมาลบกัน พอเสร็จปุ๊บพี่ครับ 2a มีค่า48ถ้า 2a มีค่า48 a เดียวมีค่า24ครับจบแล้วจะทำหาอะไรอ่ะต้องการใช้น้ำตาลทรายขาวในการทำขนมกี่กิโลกรัม ทรายขาวคืออะไรลูก ทรายขาวคือ A ครับ24กิโลกรัมตอบช้อยที่1ครับ ง่ายไปปะเนี่ยต่อข้อ8น้องครับข้อ8บอกว่าถ้าต้องการดอกไม้ประดิษฐ์จำนวน880ดอกนะครับโดยที่แต่ละดอกนะครับทำจากกระดาษสา กระดาษสาเป็นไงอ่ะกระดาษสา นกกระสาคนละเรื่องกันนะกระดาษสาที่มีขนาดกว้าง5เซนติเมตรยาว8เซนติเมตรซึ่งต้องการตัดกระดาษจากกระดาษสาแผ่นใหญ่ขนาด50เซนติเมตรและยาว90เซนติเมตร ต้องใช้กระดาษสาแผ่นใหญ่อย่างน้อยที่สุดกี่แผ่น ร้านค้าจะขายยกแผ่นใหญ่ๆเท่านั้นเอาแล้ว วิธีการอันดับแรกก่อนนะพี่กระดาษสาแผ่นใหญ่ มันมีความกว้าง50เซนยาว90เซนต้องการตัดเป็นแผ่นเล็กให้กว้าง5ยาว9ทำยังไงแปลว่ายูต้องการแบ่งอะไรยูต้องการแบ่งกระดาษสาแผ่นใหญ่ออกเป็นกระดาษสาแผ่นเล็กๆซึ่งฉันไม่ต้องเขียนให้มันครบก็ได้นะแต่ฉันจะบอกว่าลักษณะการแบ่งแผ่นใหญ่ออกเป็นแผ่นเล็กๆแบบเนี้ยอยากรู้ว่าแบ่งออกมาได้กี่แผ่นสูตรการหาจำนวนแผ่นในการแบ่งจดนะ สูตรการหาจำนวนแผ่นเล็กๆเนี่ยทำได้จากอะไรรู้ไหมใครเรียนป .6 กับพี่มาจะรู้เลยว่าอ๋อพี่สูตรคือพื้นที่ ใหญ่หาร พื้นที่เล็กคือพี่จะบอกน้องอย่างนึงนะถ้าน้องไปเจอในเรื่องของการหาพื้นที่ต้องการเอากระเบื้องปูลงไปในห้องนอนเอาแผ่นหญ้าปูลงไปในสนามหญ้าต้องการตัดกระดาษออกเป็นแผ่นแผ่นละเท่าๆกันได้กี่แผ่นกี่ชิ้นกี่อันโจทย์แบบเนี้ยพื้นที่ใหญ่หาพื้นที่เล็กหมดเลยน้องครับแล้วเราต้องหาพื้นที่ใหญ่เหรอก็ไม่จำเป็นก็เขียนสิพื้นที่ใหญ่ กว้าง50ยาว90พื้นที่เล็ก กว้าง5ยาว9หารกันสิโอ้โหพี่50หาร5เหลือ10ครับน้อง90หาร9เหลือ10ครับ10คูณ10ครับ10คูณ10เป็น100ครับ นั่นแปลว่ากระดาษสาแผ่นใหญ่1แผ่นครับเราสามารถตัดเป็นแผ่นย่อยๆได้100ชิ้นครับน้องครับ โจทย์ต้องการกระดาษสาทำไมลูกประดิษฐ์ดอกไม้880ดอก880ดอกต้องใช้กระดาษสาแผ่นใหญ่กี่แผ่นตอบ9แผ่นครับน้องครับ ก็1แผ่นได้100 2แผ่นก็200 3แผ่นก็300 4แผ่นก็400 8แผ่นก็800ต้องการ880ซื้อ8แผ่นไม่พอต้องซื้อ9แผ่นตัดออกมาได้900ชิ้นเหลือเศษช่างมันเพราะต้องซื้อยกแผ่นจบปะโอเคนะผ่านนะ <laughs> ข้อ9น้องครับแผ่นคอนกรีตนะปูทางเดินสำเร็จรูปขนาดสูง1นิ้วกว้าง8นิ้วยาว12นิ้ว โอเคปะ มีลักษณะดังรูปเลยบริเวณนอกทรงกระบอกใหญ่นะครับและบริเวณนอกทรงกระบอกเล็กเทด้วยคอนกรีตสีขาวประมาณ30ลูกบาศก์นิ้ว ส่วนภายในทรงกระบอกทุกขนาดเทด้วยคอนกรีตผสมสีแดง ถ้าทรงกระบอกใหญ่มีรัศมียาว4นิ้วแล้วทรงกระบอกเล็กมีรัศมี กี่นิ้วครับ แล้วโจทย์ก็ให้ ค่าพายมาค่า22ส่วน7เดี๋ยวนะอ่านก่อนนะขอจับใจความก่อน จะบอกไอ้แท่งเนี้ยมันจะมีไอ้ตัวทรงกระบอกเนี่ยใส่ลงไปเดี๋ยวจะหล่ออิฐหล่อปูนเทคอนกรีตลงไปแล้วนะก็ ทรงกระบอกเล็กเทคอนกรีตด้วยปริมาตร30ลูกบาศก์นิ้วส่วนภายในทรงกระบอกทุกขนาดเทด้วยคอนกรีตผสมสีแดงโจทย์ถามหาว่าถ้าทรงกระบอกใหญ่เท่านี้ทรงกระบอกเล็กมีรัศมีกี่นิ้วเอาจริงโจทย์ข้อนี้ มันใช่เหรอ มันใช่เหรอพี่ คือเนื่องจากก่อนแล้วกันเนาะเนื่องจากอีวงกลมอันใหญ่เนี่ยมันดันเป็นแนบอยู่ในสี่เหลี่ยมพอมันแนบปุ๊บสิ่งแรกที่เราควรจะรู้เลยคือพี่ ตรงนี้ถ้าเรา ตัดอย่างเงี้ย กับตรงเนี้ย แน่นอนพี่ตรงนั้นมันคือ ตรงนี้คือจุดศูนย์กลางพอดีเลยนะ จุดศูนย์กลางพอดีนะ แล้วบังเอิญไหมน้อง ถ้าตรงนั้นคือจุดศูนย์กลางบังเอิญไหมที่เส้นเนี้ยกับเส้นเนี้ยนายจะยาวเท่ากัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ8นิ้วครับทันปะถ้าตรงนั้นยาว8นิ้วแปลว่าพี่ เส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมทุกเส้นยาวเท่ากันครับอันนั้นก็8นิ้วครับนั่นหมายความว่าไงคือโจทย์คนนี้ คือจะให้ค่าพายมาเพื่อ อะไร ต้องการหลอกฉันใช่ไหมเธอหลอกได้แต่ฉันนี่แหละเธอหลอกคนอื่นไม่ได้หรอกนะเส้นนี้ยาว8นะครับลูกเส้นนี้ยาว8นะครับเส้นนี้ยาว8นั่นแปลว่าเส้นนี้ก็ยาว8เหมือนกันทันปะ ยาว8เหมือนกันเนอะเอาแค่นั้นเนอะก็ปรากฏว่าคุณครูข้างล่างยาว8ครับ นะข้างบนต้องเป็นเท่าไหร่ข้างบนก็ต้องเป็น4ครับเพราะ8บวก4ครับมันจะเป็น12นิ้วอันนี้คือแนวตั้งก่อนนะ นั่นหมายความว่าไงลูกครับนั่นแปลว่าคุณครูเส้นนี้สีเขียวครับ4ครับทันไหมคะ4ค่ะโจทย์ถามหาอะไรคะโจทย์ถามหาแล้วทรงกระบอกเล็กมีรัศมียาวกี่นิ้วน้องคะ เส้นผ่าศูนย์กลางคือเท่าไหร่คะเส้นผ่าศูนย์กลางคือ 2R ค่ะข้างล่างคือ 2R ค่ะ 2R บวก 2R เป็นกี่ R คะ 2R บวก 2R เป็น 4R ค่ะเอาง่ายๆนะพี่คะ 4R แล้วก็ 4R คืออะไรคะ R คือ1จบค่ะแยกย้ายนะคะ ใครนินทาพี่อยู่เนี่ยนะฮะ R คือ1นะตอบช้อยที่2นะฮะจบนะแยกย้ายไปข้อต่อไปค่ะ คือจบมันจะง่ายเกินจริงๆไม่ต้องมา 2R 3R หรอกนั่งวิเคราะห์เอาก็ได้นะจ๊ะ ไปต่อกันที่ข้อที่ 10 นะครับ ข้อที่ 10จะบอกว่านะครับกลุ่มนักเรียนต้องการประดิษฐ์โคมไฟกะลามะพร้าวครึ่งทรงกลมมีส่วนตรงกลาง เจาะรูเป็นเทียนไขอยู่ตรงกลาง เป็นกลวยรัศมียาว 1 นิ้วสูง 1 นิ้วลอยในกะลาที่มีน้ำจนเติมเต็มดังรูปเลย นึกภาพไม่ออกดูรูปไว้ ใครไม่เคยไปวัดดูไว้ซะ <laughs> เขาลอยในกะลาใช่ไหม โจทย์บอกว่าถ้าพื้นผิวของกะลาเท่ากับ8พายตารางนิ้วแล้วปริมาณน้ำของในกะลาเป็นกี่ลูกบาศก์นิ้วครับน้องครับ คือโจทย์อะ พี่หนูจะหาปริมาตรของน้ำในกะลาเนี่ยหายังไง ซึ่งไอ้น้ำในกะลามันก็ดันมีกลวยตรงกลางเนี่ยลอยเท้งๆอยู่จมอยู่แบบนั้น การหาปริมาตรน้ำนอกๆตรงนี้เนาะครับ นึกออกปะ มันก็เหมือนการหาแหละเหมือนการหาปริมาตรน้ำที่ถูกแทนที่ด้วยกลวยอะ สูตรก็คือการเอาปริมาตรใหญ่ลบปริมาตรเล็กไง เหมือนกฎยูเรกาของอะคิมิดิสอะ ก็ตอนแรกมันมีน้ำอยู่ครึ่งมันมีน้ำอยู่เต็มขันน่ะคุณเอากลวยใส่เข้าไปน้ำมันก็ล้นออกไปมันก็เหลืออยู่แค่นี้คุณต้องการหาปริมาณน้ำที่เหลือคุณก็หาปริมาณน้ำทั้งขันลบด้วยปริมาณกลวยถูกปะอันนี้คือวิธีการคิดก่อน ปัญหาของเราคืออะไรปัญหาของเราคือพี่ไอ้กลวยเนี่ยสูตรการหาปริมาตรคืออะไรอันนี้ไม่ยากไอ้สูตรการหาปริมาตรกลวยเราจำได้นี่มันคือลูก1ส่วน3พาย r กำลัง2ลูกพาย r กำลัง2 h อันนี้คือสูตรปริมาตรนะ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h นะก็เป็น1ใน3ของทรงกระบอกอะแต่ปัญหาคือไอ้ปริมาตรของขันเนี่ยครึ่งทรงกลมเนี่ยคือสูตรอะไรสูตรการหาปริมาตรทรงกลมเหรอ4ส่วน3พาย r ยกกำลัง3ใช่ปะ มีครึ่งเดียวทำไงลูกเอามีครึ่งเดียวก็หาร2เข้าไปดิอันนี้แค่นี้เองแต่ปัญหาใหญ่ของเราคือพี่ r อันนี้คือ1เนี่ย r นี่คือ1รู้ h ของกลวยคือ1อันนี้ก็รู้แต่ปัญหาคือพี่ r ของขันเนี่ยคืออะไรไม่รู้เลยของกะลาคืออะไรไม่รู้เลยทำไงอ่ะโจทย์ก็แอบบอกใบ้มาแล้วไงเมื่อกี้นี้ว่าทำไมลูกครับ พื้นที่ผิวตรงเนี้ย มีค่า8พายตารางนิ้ว ผิวของครึ่งทรงกลมมี8พายอ๋อพี่จะบอกว่าน้องจำไว้นะถ้าน้องไปเจอโจทย์เกี่ยวกับวงกลมหรือทรงกลมถ้าเกิดโจทย์ให้พื้นที่วงกลมเส้นรอบรูปวงกลมพื้นที่ผิวทรงกลมปริมาตรทรงกลมมาอย่างใดอย่างหนึ่งและต้องการหารัศมีหรือเส้นผ่าศูนย์กลางของสิ่งนั้น หาได้น้องครับไม่ต้องตกใจครับเราก็บอกเลยว่าอ๋อคุณครูครึ่งทรงกลมเนี่ย พื้นที่ผิวคืออะไรก่อนพื้นที่ผิวคือ4พาย r กำลัง2สูตรพื้นที่ผิวทรงกลมนะครับ4พาย r กำลัง2มีครึ่งเดียวน้องหารนะลูกครับหาร2ซึ่งอันนี้โจทย์บอกว่าคุณครูครับมันมีขนาดอยู่ที่8พาย แก้สมการดิพายตัดพาย ทันปะ2จากหารย้ายขึ้นไปกลายเป็นคูณ4จากคูณสับลงไปกลายเป็น หารตัดทอนลูก4ตัดกับ8เหลือ2 2คูณ2เป็น r กำลัง2เป็น4ถ้า r กำลัง2เป็น4 r เดียวคือ2น้องครับ รู้แล้วพี่รัศมีคือ2ทรง ครึ่งทรงกลมเนี้ยกะลาเนี่ยมีรัศมีเป็น2ทันปะ ทีนี้ต่อสิครูครับโจทย์บอกว่าต้องการหาน้ำที่อยู่ในกะลาณตอนนี้พี่บอกไปแล้วต้องเอาปริมาตรของอะไรของกะลาลบด้วยปริมาตรของกรวยทีนี้การจะลบกันพี่จะลบยังไงล่ะไม่ต้องคิดอะไรมากแทนค่าซื่อๆเลยน้องครับพี่ขอเขียนข้างล่างแล้วกันนะครับก็จะกลายเป็นปริมาตรของกะลาก็จะกลายเป็น4ส่วน3เขียนตามลูก4ส่วน3พายคูณพายนะพาย คูณ r r คืออะไรข้อนี้ r คือ2คูณ r ยกกำลัง3มีครึ่งเดียวทำไมลูกมีครึ่งเดียวหาร2อันนี้คือตัวหน้าก่อนลบด้วยตัวหลังคืออะไร1ส่วน3คูณ พายคูณ r กำลัง2คือคูณ1กำลัง2แล้วคูณ h h คือ1คำนวณเลขนี้จบก็ได้แล้ว พี่ easy ปะ easy ครับ2กำลัง3ทำไมลูก2กำลัง3เป็น8ด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะ8 4 3 2เขียนอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะข้างล่าง3 1 3 3 2 6เขียนไว้ก่อน ลบด้วยฝั่งขวา1กำลัง2คือ1 1ก็คือ1 1ก็คือ1ก็คูณกับ1ส่วน3ทำไมลูก พาย ฝั่งซ้ายตัดทอนได้นะ3 2ก็6ตัดทอนหาร2 3 2หาร2เหลือ16น้องครับ6หาร2เหลือ3คุณครูครับมันเหลือ6ส่วน3พาย ดังนั้นโจทย์ของเราก็จะกลายเป็น16พาย ส่วนทำไมลูกส่วน3ลบด้วย1ทำไมลูก1พาย ส่วน3แน่นอน easy ปล่ะ16ลบ1อ่ะเหลือ15พาย ส่วน3ซึ่ง15พายส่วน3เนี่ย15กับ3มันตัดกันได้3 5 15ตอบ5พายน้องครับ นี่คือปริมาตรน้ำครับน้องครับตอบ5พายลูกบาศก์นิ้วจบปะ easy นะก็จำให้แม่นนะครับออกทุกปีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของปริมาตรและพื้นที่ผิวนะไม่ว่าจะเป็นปริซึมทรงกระบอกนะครับพีระมิดกรวยทรงกลมจำให้ได้ไม่ใช่เรื่องยากเชื่อพี่